ทำสวนอยากมีเงินเก็บควรเก็บออมแบบไหนดีคะ
ผมว่าหลักการของคนทำสวนคือก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวแล้วขายได้เงินมาเราควรจะมานั่งวางแผนเนาะเก็บเกี่ยวล็อตนี้เราจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ไอการเตรียมตัวก่อนที่เงินจะมาเนี่ยแล้วก็วางแผนจัดสรรก่อนที่เงินจะเข้ากระเป๋าเราเนี่ยเขาเรียกวางแผนการเงินเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราลองมาวางแผนซิถ้าขายปุ๊บเราจะได้เงินเท่าไหร่ต้องจ่ายอะไรบ้างแล้วมันเหลือเท่าไหร่ตรงนั้นแหละคือส่วนที่เราจะมาจัดสรรเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เห็นตัวเลขเนี้ยอยู่ดีเราจะไปตั้งว่าเดี๋ยวได้มาเราจะตัดเก็บเลยบางทีมันไปตัดเก็บส่วนที่มันอาจจะแบบไม่พอเหมาะพอดีก็ได้ถ้าจะให้ดีนะครับก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตในรอบต่อไปประมาณการตัวเลขรายรับรายจ่ายการเงินเอาไว้ทำทุนต่อส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นกำไรฮะก็
การ อืม อืม
เอามาแบ่งไว้หนึ่งส่วนหนึ่งกินใช้แล้วก็ออมเท่าที่ไหวก่อน
อืม
คำว่าออมเนี่ยมันยากที่สุดก็คืออย่าไปตั้งโจทย์ว่า ไม่เคยออมได้เลยเพราะฉะนั้นฉันจะเอาแบบเยอะๆ
ค่ะ อืม
อย่าไปทำอย่างนั้น
อืม
เริ่มแบบเท่าที่ไหว